สวัสดีครับพบกับผมดรเฟิร์ส Archery Clinic นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการเก็บสกอร์หรือการบันทึกคะแนนนะครับของการยิงระยะที่ 30 เมตรนะครับ 30 เมตรนี่คือเป็นระยะจริงๆเป็นระยะที่ยิงค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็เป็นระยะฝึกซ้อมของหลายๆคนนะครับระยะเนี้ย การใช้หน้าเป้านะครับจะใช้เหมือนกันหมดนะครับก็คือตัวนี้ นะครับ6วงนะครับ ตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นตัวสีมีฟ้าแดงเหลืองนะครับตัวนี้ ใช้ทั้ง compound recurve แล้วก็ barebow นะครับ ในการยิงในแต่ละรอบนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะให้ยิง6ลูก เซตละ6ลูกนะครับผมเวลาที่180นาที นะครับเอ้ยโทษทีครับ180วินาทีนะครับณปีนี้นะณกติกานะปี 2024 เนี่ยที่ผมอัดนี่นะครับ ทีนี้ คะแนนก็จะนับเหมือนกันนะครับวงในเป็น x นะครับ x 10 9 8 7 6 5 นอกเหนือจากนี้คือ miss นะครับ ตัวนี้เป้านะครับก็จะมีหาได้นะครับทั่วไปนะครับตามร้านขายอุปกรณ์ธนูหรืออะไรก็ตามสั่งตามเว็บไซต์ถ้าให้ดีก็จะดูที่มันมีตราของตัว World ก็ได้ถ้าเกิดไม่มั่นใจว่าที่อื่นเขาจะทำตรงไม่ตรงนะ ทีนี้นะครับตัวเนี้ยเขาจะเก็บคะแนนกัน นะใช้ ยิงทั้งหมดนะครับ36ลูกนะครับก็คือ6ลูก6เซต6ลูก6เซตก็เป็นแบบนี้ใบบันทึกคะแนนจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ก็จะมีการบันทึก 10x แล้วก็ x ด้วยอันนี้ตัวอย่างของผมโหลดมาจากของสิงคโปร์นะครับผม อันนี้นะครับ เวลาสมมุติเรายิง เอา6ลูกใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาลูกเพิ่มก่อน จะมี บางที่นะครับแล้วแต่ถ้าเขามีกติกาเขาอาจจะให้ยิง3ลูกก็ได้เขาก็กลัวลูกแตก <laughs> อันนั้นก็ว่าไปทีนี้เอา6ลูกสมมุติยิงเข้ามาเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ สมมติเรายิงปั้ง ไอ้มันมีทุกอย่างเลยทุกกรณีเลยนะ x 10มา ปู้ อ่ะกระจายหน่อยแล้วกัน นี่ ปั้ง อ่ะครบ6ลูกผมก็ยิงมาแล้วปุ้ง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 จะอะไรก็ไม่รู้ recurve compound หรือ barebow ก็ตามมาใช้เป้านี้หมดนะครับเรามานับบันทึกคะแนนกันนะครับเดี๋ยวผมบันทึกให้ดู อย่าลืมนะครับ เขียนทุกอย่างให้ครบ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่เขียนเวลาการแข่งขันเนี่ย คุณจะถูก disqualify นะครับ ได้โดยง่ายนะครับ เขียนให้หมดมีช่องอะไรเติมให้หมดง่ายที่สุดนะครับ ขานคะแนนนะครับ อย่างที่เคยบอกไปว่าขานคะแนนเนี่ย เวลาเรายิงกับ คนอะไรแหละผู้ร่วมการแข่งขันหรือคนอื่นๆนะครับ ใน bag เดียวกันเนี่ยเราก็ต้องมายืนนะครับ แล้วก็ขาน คะแนนของตัวเองให้ผู้ร่วมยิง bag นะครับ ได้ยินด้วยนะครับ จากนั้นน่ะขานเสร็จบันทึกคะแนนถึงจะ mark หน้าเป้าแล้วก็ถอนลูกนะครับ ห้ามไปแตะลูกนะครับ ก่อนที่จะบันทึกคะแนนก่อนที่ทุกคนจะพูฟก่อนว่าได้คะแนนเท่าไหร่ไม่งั้นผิดนะครับ ทีนี้ ในกรณีนี้ก็จะมีในนี้นับ x นะครับ x เนี่ยก็ใช้เป็นตัวในการตัดสินได้ในกรณีที่มันแต้มมันเท่ากันนะครับ X 10 อันนี้กรณีที่ผมไม่เห็นนี่นะครับ อันนี้ โดนเส้นนะครับ หรือแตะเส้นนั่นเองอยู่ที่ 9 นะครับ ขานแต้มสูง 9 8 7 ขานตั้งแต่แต้มสูงไล่ลงไปจนแต้มอันนี้นะครับ หลุดออกมา ไม่มีแล้วครับไม่นอกจากนี้ไม่มี 4 แล้วนะครับ ไม่มี 4 แล้วนะ สุดแค่นี้ถ้าเกิดหลุดวงกลมนี้ไปก็คือ miss นะครับ หรือ M นะครับ บันทึกเป็น M นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เราก็รวม sum นี่29 8บวก7เป็น 15 นะครับ บันทึกคะแนนช่องเล็กๆ ช่องหน้านี้นะครับ บันทึกคะแนนของแต่ละเซตนะครับ เซตนั้นมาดูเซตนั้น ก็คือ 4 44 ทีนี้ total ก็เป็น 44 เหมือนกัน มี 10 มี x 2 x 1 นะครับ นี่ไม่มีไม่มี นี่ บันทึกแบบนี้นะครับ จากนั้นเรายิงไป เฮ้ย ลืมเลย mark หน้าเป้าก่อน mark นะครับ mark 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 จากนั้นก็ทำการถอนลูกโอ้ถูลำบาก นะครับ จับไปตรงโคนนี่นะครับ ถ้ามันแน่นมากๆ เราจะมีอุปกรณ์ที่เป็นตัวดึงลูกนะครับ หรือ puller หรือใครไม่มีก็หายางในรถยนต์แล้วกันนะครับ ตัดแล้วก็ดึงมันทำไม่ให้ลื่นเฉยๆจะได้ไม่ให้เจ็บมือ จากนั้นกำยิง ปั้ง ยิงเซตที่ 2 ทีนี้หลุดเลยอ้อยไปใหญ่แล้ว นะครับ กระจายทั่วเป้าเลย ทีนี้บันทึกคะแนน นะครับ มาเดินดึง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 มาที่เป้าปั๊บ บันทึกคะแนนเลยนะครับขานจากแต้มสูงไปอย่าเพิ่งไปแตะอะไรทั้งสิ้นนะครับ ได้8 8 8 8 7 8 8 7 6 6 miss อย่างนี้ จากนั้นมาดู8 2 16 16บวก7 16บวก7 23 6 2 12ทั้งหมดเป็น35ทีนี้ช่องนี้ก็จะเป็นการรวมจากคะแนนด้านบนนะครับลงมานะครับเป็น9เป็น7นี่นะครับไม่มี 10x นะครับ โอเคจากนั้นก็รวมมาจนจบนะครับจนจบตรงนี้นะครับแล้วก็เซ็นของเรานะครับเซ็นของอันนี้ให้คนที่อยู่แบ็คเดียวกันนะครับเซ็น อะไรก็ได้นะครับผมเป็นชื่อเขาแล้วแหละ เราก็จะแบบนี้แล้วส่งกรรมการได้นะครับห้ามลืมรวมห้ามลืมทุกอย่างตรงนี้ต้องรวมอีกทีตรงนี้สำคัญสำคัญมาก นะครับทรงเซ็นอะไรให้ครบไม่งั้นคุณจะไม่มีคะแนนนะครับ นี่โอเคสำหรับ30เมตรนะครับไม่มีอะไรวิธีการนับบอกไปแล้วนะครับเรียงเข้ามา ฝึกซ้อมให้เยอะๆนะครับฝึกเยอะๆแล้วเวลาเก็บสกอร์หรือเก็บคะแนนที่ สนามซ้อมของตัวเองนะครับก็ พยายามลองบันทึกคะแนนแบบให้ถูกต้องใบคะแนนดูนะครับลองไปหาปริ้นเอาก็ได้หรือลองดูในเพจ ผมเพจอื่นก็ได้ผมทำไว้ให้อยู่นะครับฝึกไว้เราจะได้ไม่พลาดนะครับผมโอเคสำหรับระยะ30เมตรก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ